วันนี้มาเซอร์ไพรส์นะครับวันเกิดล่วงหน้าคุณมดดำ
โมเมนต์แจ็คแฟนฉันนำแบรนด์เนมมอบให้วันเกิดมดดำคชาภา
happybirthday to you
Happy birthday ใคร Happy birthday ใคร
happybirthday คุณแม่มดครับล่วงหน้าครับ
กูเกิด7 กันยามึงไปเอาของใครเข้ามาให้กู
จะปล่อยเพลงใหม่ก็เลยเอามาให้
โอ้ยมันติดสินบนจะปล่อยเพลงใหม่
เป็น
คนอย่างมันซื้อวัตเช่ให้กู
แม่เอ็นดูผมมาตลอดหางานให้
แต่กูไม่เคยอยากดูเองมึงนะ เฮ้ยคอลเลกชันใหม่เลยนะ
ใช่ครับแม่นี่แหละครับ
เฮ้ย
นี่แหละฮะ นี่แหละฮะ
ซื้อเกง
นี่เสื้อ เป็นเสื้อครับแม่
เฮ้ย แกซื้อมาเหรอ
ครับผมครั้งที่แล้ววันเกิดคุณมดดำนะคะคุณกะละแมให้ทอง5 บาทนะคะครั้งนี้เป็นหลุยส์วิตตองค่ะ
ปีนี้ก็ยังเป็นตัวแทนนำของกาละเมมามอบให้เช่นเค ย
มึงแกคุณไอแม่เธอซื้อหลุยส์วิตตองเสร็จอีแจ็คเชื่อฉันเถอะจริงๆแล้วก็เปิดกล่องมาดีเสร็จอีแจ็คแน่นอน
เสร็จแจ็ค นั่นคือ ว้าย
มึงยังไม่ทันจะเห็นมึงร้องไว้ทำไมอีแจ็ค
เสื้อเหรอคะ
เสื้อรุ่นใหม่ค่ะคุณแจ็ค
โอ้ยไม่เหมาะกับเธอเนาะ
ขอบคุณคุณกะละแมมากๆขอให้กะละแมขอให้แบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะป้อมของคุณไอแม่ ไออะไรวะ
เว
plant-based ใสแบบอร่อยอร่อยขายดีขอบคุณนะคุณแม่ขอบคุณมากๆค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพคู่ที่แจ็คแฟนฉันได้โพสต์พร้อมเขียนข้อความอวยพรว่า happybirthday แม่มดดำสุดที่รักแม่รู้จะขอบคุณยังไงที่ทำให้ผมมีถึงทุกวันนี้ในเรื่องของการเป็นพิธีกรภาพแรกในรายการแฉไปทำวันแรกจะขอออกจากรายการเลยเพราะอ่านหนังสือไม่ออกแต่แม่ด่าจนได้ดีถึงทุกวันนี้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะอยู่ข้างแม่มดดำตลอดไปวันเกิดปีนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดงานก็ขอให้สำเร็จงานที่คิดไว้ก็ขอให้สำเร็จเงินที่คิดไว้ก็ขอให้สำเร็จมีบริวารก็ขอให้มีแต่คนดีๆยกเว้นผมหนึ่งคนขอให้ไปไหนมีแต่คนรักคนชอบวันเกิดปีนี้ขอยืมเงินหน่อยได้ไหมครับแท็กมดดำคชาภา